กูรู้แล้วไอ้เหี้ยไม่ชนะไม่เป็นไรกูเอาตอน
กูตาย
ฮัลโหลครับมันต้องลงตรงไหนเนี่ยเล่นไม่เป็น
แพ้ๆนี่แหละมาใส่รวมกันให้หมดเลย บ่นเหี้ยอะไรแก
ไม่ต้องลงตรงไหนวะ ลงตรงไหนวะเฮ้ย
ถามพ่อมึงดิ
โอเคพ่อ
เฮ้ย โอเคพอเฉย
โอเคแสดงว่ามึงอนุญาตให้กูตอกแม่มึงได้ใช่ไหมถ้างั้น เหี้ย
เดี๋ยวกูเอาตอนที่แพ้นี่แหละไปลงไอ้เหี้ยช่างแม่งละไอ้สัตว์ <laughs> แพ้เยอะยิ่หมายไอ้เหี้ย
พ่อมึงเกแต่ละตายสัตว์
แพ้เป็นพระชนะเป็นไหม
ก่อนมึงอะ ตอนนี้ชนะอะไรกูถือว่ามึงเก่งนะถ้าตอนนี้แพ้ไม่กูไม่ว่าอะไรมึงหรอกก็นะดูจากฉายามันแล้วกูไม่ว่าอะไรมึงหรอกก็ตอนเนี้ยถ้าแพ้
แพ้เป็นพระ ชนะเป็นไก่เลยกู
วัฏจักร
กูแย่งปืนหมดอะไรก็ละ
โอ้ไอ้ควยเชี่ยมึงแม่งไม่คิดจะเหลืออะไรให้กูเลยเหรอวะ
มีปืนก็มีประโยชน์อะมึงอะไม่ต้องใช้หรอกปืนอะ เอามือไล่ต่อยมาละมึงอะ เฮ้ยพี่ตีเราขึ้นรถไฟก่อนมันได้แล้วก็พี่ตีอ๋อนี่คือเวลาที่รถไฟจะมาถึงหรือเปล่า
วัฏจักรพัน แล้วมีรถไฟแล้วเรา ก็จะอยู่นานๆได้ไงป้องเออ
ใช่ไหม
เราก็จะอยู่ใช้ชีวิตนานๆรอรถไฟรอรถไฟอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยไอ้รางเนี่ยมันเลื่อนได้ก็มันเป็นรางสไลด์เหมือนหิมะนี่ทำให้ดู
เออ
เออนั่นแหละ
กระโดดอย่างนั้น
เออ
ป้องแต่ว่าข้างหน้ามึงมีคนป้อง ไอ้ยป้อง ป้องเบียร์ไอ้ที่นี่โดนหัวเครื่องยิงป้อง
มึงใครเนี่ย
ที่นี่โดนหัวเครื่องยิง
ฮะ
กูเห็นคิวฟีดอยู่ มันเพิ่งโดนหัวเครื่องยิงตายแล้วมาลงนี่
อ่าแล้วหัวเครื่องอยู่ฝั่งตรงข้างเลย
ไม่มันมาลงอีเวนต์ใหญ่ไงมันยิงกันในอีเวนต์ใหญ่อะ
อ๋อ
แล้วมันเพิ่งตายอีเวนต์ใหญ่แล้วมันจะเกิดอีเวนต์ใหญ่มาไงอีเวนต์ใหญ่ไม่เกิดที
พี่ตีมันจะลงอีเวนต์ใหญ่ยังไงมันลงอีเวนต์ใหญ่ไม่ได้ทั้งสองอันเลยนะมันต้องเดินทางไปไกลอยู่นะ
เว้ยบอก หรือว่ามันต้องเปิดก็อันนี้ก่อนวะ
น้องกดไปแล้วพี่
แล้วค่อยมาเปิดอันนี้ป่ะ
มันต้องเปิดสองมันต้องเปิดสองข้าง
เฮ้ยมันขึ้นรถไฟไปแล้ว
ป้องยิงเลย ตามมันไปดิขึ้นแม่งเลยป้องขึ้นแม่งเลยดิ
ไอ้นอกไอ้เฮียนุ่นนอก
เออ
นู่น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 
อ้าวคนละตัวเลยกันเหรอ
คนละตัวคนละตัว
มันไม่ชุบตัวเองนะ
มันอยู่ข้างในนี่มันอยู่ข้างในนี่ มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วพี่ตี ชุดเหลืองอะ
มาโดดมาข้างล่างมาโดดข้างล่าง
Marked a location.
เฮ้ยชุดเบฟไอ้เหี้ยเรียบร้อยชุดเบฟ
เฮ้ยมันอยู่นี่
Watch out!
ไปไหนแล้ววะ
มันอยู่นี่ อีกตัวอยู่นี่อีกตัวอยู่นี่
Marked a location.
อ้าว
ก็กูไปแล้ว
อีกตัวมึงอะ
ก็เอากอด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 
อีกตัวมึงอะ
ไอ้ก็
อากอดไอ้กอดน้อง
เอากอด
พี่ตีเบฟพี่ตี
I got supplies.
เบฟครบ
สุด
I got
เลย
ยอด
supplies.
มาเก็บดิมาเก็บดิพี่ตีผมอยู่หน้ารถไฟเลยพี่ตีโคตรเท่อะ
เออ ที่เปิดในกล่องเฮียดีก่อน
ตาย ตายอ่ะก็ตายอ่ะ
เฮ้ยกระโดดดิไอ้สัส
เออน้องกอด
คือมันไม่ดูเพื่อนเลยใช่ไหมเนี่ยเพื่อนออกมาหมดแล้วน่ะ คือไม่คิดจะเอาอะไรแล้วอ่ะเมื่อกี้
ทำไม ร้อย
4 คูณ 100ว่ะไอ้เหี้ยแบบแต่คนนี้แบบมีแต่ชื่อพวก ultimate ทั้งนั้นเลยเนี่ยแบบ
เอ
เราชนะตอนนี้เราก็
ถ้าเราชนะได้แล้วก็ฟองเบียร์อีกแล้วป้องไอ้ที่มึงยิงเมื่อกี้ฟองเบียร์
ต้องดูปัญญาอ่อนแน่ๆเลยวะใช่
ชีวิตที่สามแล้ว
ของมีอะไรวะ
ไอ้ตัวที่บิงที่มันโดดใหม่เมื่อกี้
หมดละ หมดละพี่นะหมดละอันนั้นหมดละภาษาชีวิตหมดละ
สามชีวิตละ เออ ชีวิตสุดท้ายอะ
กูไม่อยู่แล้วบนรถอย่างเงี้ยกูชอบโดนยิงไอ้เหี้ยแม่งขอพักหน่อยดิ
เออ
มาเบียดแม่งเลยเราไปลงอ้าวนี่ถึงอีเวนต์ใหญ่ด้วยว่ะ
ลง ถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ย มึงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย
มาจากไหนวะเนี่ย
อ๋อมันโดนรถบรรชนแล้วมันดีดขึ้นมา
อ๋อ โอ้โห หกสอง ไปเลยไหมอ่ะบ้อง ใกล้ละ
ไปไหน
วินใหญ่
เวียนใหญ่เหรอ มันมีรถแม่ตรงนั้น
ไม่มี
เฮ้ยเราวนไปเรื่อยดีกว่าเราวนไปเรื่อยดีกว่า
ดรอปป่ะ เนี่ยดรอปรถเราเชียงล่างแต่ดรอปไปวนไปเลย
เราวนไปป้ายก่อนไหม
เฮ้ยมีคนเปล่าวะ มีเจ้าของรถเปล่าวะ
มึงจะมาเจอก่อนกูมึงจะมาเจอกูก่อนเหรอ กูกำลังไปหานะ
เดี๋ยวกูจะไปลงสถานีอ่ะเดี๋ยวกูจะไปลงสถานีเนี่ยไปเจอกันตรงเนี้ย
เออเดี๋ยวงั้นไปเจอไปเจอก็ได้
อ้าวตรงนี้ก็มีตรงนี้มีสถานีด้วยเหรอวะ ชิบหายละ
อืม จะมีแค่เรานะ สองคน
เออมีแค่เราเนี่ยว่ะ มันจอดนานไหม
ฟาร์มปะ ไม่นานไม่ต้องเดี๋ยวมั้ย เสียเวลาป่ะ
ไปนั่นหน่อยก่อนจะเจอก่อน
รอแม่ง คือ
อันนี้มันเปิดยังไงอ่ะ
ไปหาเลย
ต้องไปกดอะไรก่อนเหรอ
ใกล้ออกแล้วนะ
เฮ้ยกูยิงใครนอกวะเนี่ยไอ้สัสกูยิงโคตรไกลอ่ะ
นาวา ดีใจแค่ไหนวะฮะเจอเกียววะ พี่จะดูยังไงมันออกจากออกกี่โมงดูยังไงเนี่ย
น่าจะต้องรอฟังเสียงไอ้ที่มันพูดบ่นๆอะไรนะ
ไอ้เหี้ยมึงคานแน่นอนไอ้ที่มึงออฟข้ออะไรสักอย่างเนี่ย
มันจะมีไอ้คันโยกด้วยเหรอ
เออออกแล้ว
ฟังสับคันโยกได้หรือยัง สับไปโยก
หมดแล้วเว้ยตอนนี้หมดแล้ว
หมดแล้วเนาะคิดว่ามันต้องสับให้ครบอะเพราะว่า
อ๋อมันเป็นการ มันเติมไอ้น้ำมานี่หว่าใช่ไหม
เหรอเพราะว่ารางมันต่อกันนะพี่เห็นไอ้
นี่ต้องดูจากท่อนี่
ท่อเออท่อมันต่อกันนะใช่ เห็นท่อมันละโยงไปหาไอ้ฐานใหญ่อะ ที่เปิดไม่ได้
เออเดี๋ยวรอก็วนมาหาเราแล้วกัน
น่าจะต้องสับให้หมดก่อนอะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยมันมีเรืองแสงอยู่ป่ะท่อมันเรืองแสงให้เปิดเป็นเส้นเป็นเส้นอะ
นี่มัน
เนี่ยต่อไป
มีในแมปไม่ดิมันจะมีในแมปไม่ไอเรื่องแสงอ่ะคือที่เปิดแล้วเออใช่มันจะเป็น
เอาเหรอ เอาเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วเนี่ยอันนี้เปิดละอันนี้เปิดแล้วเปิดแล้วมันจะกลายเป็นสีเหลือง ไม่มันมีสามตัวปะ
เอาเปิดแล้วเป็นสีเหลืองใช่ไหมงั้นพี่ไปเปิดอันที่ไม่ได้เปิดเนี่ยอันนี้สีเขียวอีกกัน เปิดให้หมดดิ อยากรู้อ่ะ เปิดละ ไทก้าโอ้โหไอ้เหี้ยดูคิวฟีดยูพีมัน คิวฟีดจะกินไอ้ชุดมันอะ
เฮ้ยเหรียญไอ้น้ำนี่ทำอะไรได้วะกูมี15อันแล้วนะ
สวยจัดอะ
นี่เปิดแล้วยังเนี่ยอันนี้เสร็จแล้วยังเนี่ยเออเสร็จแล้วนี่ขอกดหน่อย
ได้เหรอ เออกดดิ
มันเป็นสีเขียวอ่ะ
กดดิ
เฮ้ยมันมีแก๊สสองอันของผมอะมันเป็นเรียกว่าอะไรวะแก๊สแรงดันสูงว่ะเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยได้แก๊สแรงดันสูงเหรอ
ใช่
เห็นเขาว่ามันจะมีอันหนึ่งที่มันเอาไว้เติมแก๊สทำให้แก๊สเราเยอะกว่าเดิม2 เท่าอ่ะก็คือจะกดได้6 ครั้งอะสลิงจาก3 ครั้งอ่ะ
เนี่ยแก๊สแรงดันสูงผมได้ผมเก็บแก๊สแรงดันสูงได้
ลอง ลองใช้ดิมันอะมันจะน่าจะใช่นะมันจะกลายเป็นสลิง6 ครั้งได้อะ มันจะแบบโหนได้ยาวๆอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
แก๊สกระป๋อง
แล้วจะของ
แก๊สหุงต้มอ่ะ
PRXYV
ใช้พื้นที่เยอะไหมว่าแก๊สกระป๋องอุ้ยใช้พื้นที่เยอะจังอ่ะ
มันเป็นถังเลยนะก็
เยอะอยู่
อ๋อมันเก็บได้แค่อันเดียวนี่หว่าถ้าจะเติมถ้าจะ
กูเก็บได้สอง
ทีละอันเออ
เอา
อันอ่ะของกูมีแก๊สธรรมดากับแก๊สแรงดันสูงอ่ะกูเก็บได้สองอันเลยอ่ะ
ไม่ไม่
ถ้ามันเป็นคนละอย่าง
ไม่มัน
มันก็กลายเป็นหกอันไง
ก็ถือว่าเป็นคนละ object
ถูกต้อง ของกูเก็บกูจะเก็บตัวนี้สองอันเลย
เอาก็ได้ 8 ครั้งเลยไงน้อง
บักกูบักกูบักเออ
มึงได้ปลดล็อกอันนี้ไว้ไหมเนี่ยก็
Marked a location.
อ๋อไม่ต้องอะไม่ทันแน่นอนเลยมันไม่รู้นี่หว่า
ไม่ทันแน่
ก็มึงต้องไปมึงต้องดูตามท่อไว้ในแมปอะมันจะเป็นท่อเขียวๆจางๆอะแล้วมันต้องมาไล่เปิดตามสามอันอะให้มันเป็นสีทองอะ แล้วมึงจะได้ของดี
ปืนระดับปะ
ไม่ได้ขนาดนั้น แต่สุ่มมันแรนดอม
อ๋อนี่กดอัปเกรดแก๊ส
มันก็จะกลายเป็นแก๊ส
อ๋อเปลี่ยนเป็นแก๊สเทพก็ได้
กดได้หกครั้งเออ
นี่ไง1 2 3 4 5 6อ๋อนี่ไง กดเติมแก๊ส6 ครั้ง อ้าว
อ่า ว่องใจซาเกโยเลย
แล้วก็จะเสร็จ
ซาเกโย
ไม่เป็นไร
ไปรถไฟสวนมาว่ะมันจะมีคนก็ได้นะ กูว่าคงไม่มีใครมานั่งรถไฟแล้วตอนเนี้ย เราเป็นคนสี่ไหม
อืม
ไม่มีกูไม่ใช้
ฉลาด
แถวนี้หน่อย
ลงไปดูไอ้โง่นี่ไหม กูมี35 บาทเลยนะกูต้องไปช้อปปิ้งหน่อยวะ
สวัสดีไอ้โง่
เฮ้ยมันซื้อแก๊สเทพได้เว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยมันซื้อของได้นี่
เฮ้ยเฮ้ยมีกล่องเมโทรด้วยของสะพายระดับสูง
เพื่อน เพื่อน
ไรเฟิลยากรอบสูง
เพื่อน มันจะไปแล้วเพื่อน
มันซื้อของได้เว้ยมันมีของขายเฮ้ย
เออ
นี่พี่ตีมันซื้อน้ำในรถไฟนี่มาดูดิ
พี่เคลียร์แล้วพี่เคลียร์แล้ว
สี่วิสามสองหนึ่ง
ไม่ใช่น้ำมันอยู่ในรถไฟนะ
เข้าไปเลย
ฮะ
น้ำโซดากับน้ำมะนาวอ่ะมันมีน้ำในรถไฟด้วยนี่
เออพี่เคลียร์แล้ว พี่มาเสียตลอดเลยนั่นน่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็
เอ้ยโอ
ไอ้ด้านล่างเนี่ย
้
เฮ้ย
โดนตัวเลย
เฮ้ยตัวคน
กูได้ยินเสียงปืนเสียงตีน
เดี๋ยวขึ้นบันไดมาเดี๋ยวมันขึ้นบันไดมา
ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้
มันจะขึ้นบันไดมา รอเล็งบันไดเลย
มันเห็นเราแล้วล่ะ
เออขวามือขวามือขวามือ
รถมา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 
เออมาแล้วมาแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน ขวาขวาขวา ดูด้วยดูด้วยเมื่อกี้มีตัวหนึ่งโหนโหนโหนขึ้นเห็นไหมเห็นไหม
ซ้ายจะขึ้นมาแล้วซ้ายขึ้นบันไดมาแล้ว บันไดชั้นล่างฝั่งนี้ มาสิบ
ขวาอยู่ตรงบ้านนะพี่
มันไม่ขึ้นรถไฟมาวะ
อืม มันชิดอยู่ใต้บันไดมันไม่กล้าขึ้น
มันอยู่บนเนี้ยสองตัวเห็นอยู่เห็นอยู่มันสลิงมาสองตัว
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ขึ้นว่ะมันรู้ว่ามีคนมันไม่ขึ้นว่ะ
แต่ทางขวาเมื่อกี้โหนขึ้นไปกูจะยิงแม่งมันสลิงออก
มันก็ไม่ออกอะ ไม่ขึ้นพวกกูก็ไม่ออกกันเท่านั้นนะ
กินกูไปมึงก็วิ่งกันเองแล้วกันไอ้พวกโง่ รถไฟมันทับกันเอ้ยด้านหน้าเนี่ยจะมีตัววะ
อืม
เฮ้ยเราอยู่ในวงพอดีเลยเนี่ย
เล่นข้างล่างดีกว่า เล่นตรง
ตรงนี้มันขายของเทพนะเนี่ย
ก็ต่อเบนซิน
กูมี 29 เหรียญอะ
จะซื้อได้นะน้องก๊อต
เอาอะไรไหม
กี่วิเนี่ย
แก๊สเทพอะแก๊สเทพอะน้องก๊อต
20 วิ
ทันทันทัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยหลังรถไอ้รถ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ
มีไหนวะแค่เทียบอ่ะ
ตามเรามาละ ไม่ทันละมันจะเปิดละมันจะไปแล้วก็ได้ รถไฟมาว่ะ
เราจะกลับเข้าไหมล่ะ
เดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อน เออกลับเข้าดีกว่าวะ
เออกลับรถไฟขบวนนั้นเข้าแม่ง
เฮ้ยเหลือ10 คนเองนะเนี่ย
พวกกูนั่งรถไฟจนหมดเวลาไอ้เหี้ย
ไปกลับเข้าดีกว่าวะ
วิธีเก็บแรงซีซั่นเนี่ยป้องกูได้แล้ว ยิงเอาคิวสักสองสามคิวแล้วเก็บแรงอย่างเงี้ย
เออ
เออเก็บตามรถไฟนี่ใช่ไหม
ได้นะ แต่ถ้าไม่ยิงเลยก็ไม่ได้คิวเลยมันแต้มได้น้อยนะเว้ยถ้าไม่ top อะ
สองสามคิวอะไรเงี้ยเก็บต้นซีซั่นอะไอ้ต้นอีเวนต์อะ
เดี๋ยวเราเจอพวกนั้นแน่เลยวะ
เก็บตอนอีเวนต์แรกอะอีเวนต์ตอนเราลงอีเวนต์แรก
อย่าพาไอคนที่แบบจะลงกระสุนนะมึงวิ่งก็วิ่งลงมาสุดๆนะอย่าไปแอบอยู่อย่างนี้เพื่อนลงไม่ได้แล้วมันจะตายกันหมด ไอ้บันไดเนี่ย ขอบอกไว้ก่อนมันชอบทำงี้เออพากันตายหมดอะ
พากันตาย
ถ้าจะแอบคือมึงก็วิ่งลงไปอย่างนี้เลย แบบบางทีก็แอบอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ทำเหี้ยอะไรละ
<laughs>
มึงอะ <laughs> เหี้ยอะไรมึงอะ
โอ้กูอีกแล้วกูไม่ได้ทำผิดเลยซะหน่อย เออเออ
ดูหน่อยดิดูตัวหน่อยดิ
เจ้าไหนอะ อร่อยอะ อร่อย
เดี๋ยวลงเลยบอ
แอ airdrop ตรงนู้นว่ะ กลางวงเลยสัตว์ airdrop เนี่ย
ไงดีอะ
พวกกูแม่งผู้พิทักษ์รถไฟจัดนะก็
มันจอดตรงนี้แล้วมันนัวนะเว้ย
ไปป้องไททันปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมา
ป้องไททัน
แอบก่อนไหมเดี๋ยวว่าจะเอาไงยิงมันไหม
เปิดเลยเหรอ
เฮ้ยมันมีเพื่อนมันอยู่
มันขี่หลังไททันได้นะ
แอบก่อนนะแอบ
มันมีคนขี่ไหลไททันได้ด้วยนะ มันมีเพื่อนขี่ไหล
ใช่ใช่เรายิงเพื่อนมันตกเรายิงเพื่อนมันตกไอ้คิวเลสอ่ะ
มันเห็นมึงไล่ก็ได้
เปิดเลยดิ เออโดดแล้ว
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้พี่มันไกลเกินอ่ะของน้อง
อุ้ยเข้าหัวอุ้ย อุ้ย
อุ้ย ซ้ำเลยดิซ้ำดิซ้ำดิ
ลงดิลงดิลงดิมึงจะอยู่บนรถไฟทำเหี้ยอะไร
เรียบร้อย ไปแล้ว
ทำไมวะอยู่ไหนอะ
สลิงไปเลยดิเรามีสลิงยาวสลิงยาวแล้วป้อง
ลงพี่ลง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 กันไอ้เหี้ยกูโดนวงว่ะ
เฮ้ยกูโดนขโมยยิงเฮ้ยสลิป
นี่ไง
โอ้โหไอ้ที่มันอยู่ฝั่งไม่กูลงมาสะพานแล้วแต่มันอยู่ข้างบนเขานู่นไอ้สัส
ช้าเกินไงไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เชี่ยแม่ง
หายละ
นั่นมาแล้วไอ้เชี่ยเนี่ย
มันดันแน่เลยวะ
มาแล้วมาแล้วดันแล้วดันแล้วพี่ตีอยู่ข้างบนพี่แหละ โอ้ยเหี้ยเกินว่ะ
เออ เป็นดอ ตรงที่ปลอดภัยป่ะป้อง
ปลอดภัยจริง วิ่งเข้ามาใต้นี่ก็ได้นะมันยิงไม่ได้เลยนะ แต่ฝั่งนู้นน่ายิงได้
ฝั่งนู้นน่าจะได้แต่ฝั่งนู้นไม่ได้สนใจเรา
ก้อนอีกอะไอ้ก้อนอีกอะ
ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้ก้อนอีกอะ
ฝั่งนู้นไม่ได้สนใจเราแล้ว
ซ้ำกูโอ้มันซ้ำกูอีกแล้วไอ้เหี้ยสลิงกูหมดพอดีไอ้
มันซ้ำทันไหมด้วย
ก็พลาดอะ
สัตว์เอ้ยแม่งอยู่ขอบจะกูจะลงมาข้างล่างอยู่แล้วอะ
ก็บนเขายังไม่น็อกใช่ไหม
ยิงกูน็อกอะ
วงสวยจัดอะไม่น็อกไม่น็อกผมเก็บเพื่อนมันตัวที่มันลงมาเฉยมันชื่อว่าอะไรนะนี่ไง
เป็นตัวที่
สลิป สลิป
ต้องยิงแล้ว
สลิปพัดอะไรสักอย่างนะ
เฮ้ยเน็ตไอ้เหี้ย มาแล้วมาแล้ว
ลงมันโดดลงหามึงนะป่ะ
เฮ้ยพี่ตีข้างล่างข้างล่าง
Watch out!
อยู่นี่
Marked a location. Help!
โอ้จบเลยโอ้จบเลย
ต้องกระโดดลงมาแล้ว
เออจบเลยพี่ตีจบเลย
มา
โอ้ยเหี้ยแม่งคนเดียวเองไอ้สัส